อืม
ส่วนเรื่องนี้ทำเอาหลายคนไม่สบายใจ
อ้ายเครียด
ทอดถอนใจจริงๆค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคือลุ้นกันมานานแล้วหลังจากที่มีข่าวแพร่มๆออกมาจากเพจดังนะคะ ว่ามี
อืม
คู่รักนักร้อง
กับนางเอก
เออกับนางเอกกำลังแบบว่าจะแยกทางกันอะไรแบบนี้ค่ะ หลายคนก็ลุ้นว่าอย่าให้เป็นคู่นี้เลย อย่าให้เป็นคู่นี้เลย แต่ว่าในที่สุดค่ะ
อืม
พิธีกรชื่อดังอย่างบอยวันบันเทิงก็ออกมา confirm แล้วนะ ว่าเป็นคู่นี้จริงๆ ที่ทำเอาหลายคนจี๊ดในใจมากก็เป็นเพราะว่าเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วเขาเพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานกันไป แต่ว่าจู่ๆวันนี้เนี่ยตกลงที่จะยุติความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ นั่นก็คือปรางกับโต้งนั่นเองนะคะเนี่ยเราก็รวบรวมคลิปย้อนความทรงจำความรัก สิบ ปี คือต้องบอกเลยว่าในทุกๆช็อตทุกๆช่วงเวลามันคือความผูกพันค่ะ หลังจากที่มีกระแสข่าวลือรักร้างมาแบบเงียบๆของนางเอกสาวอย่างปรางกัญญ์ณรัณกับแรปเปอร์หนุ่มสุดหล่ออย่างโต้งทูพีนะคะ ที่โอ้โหหลายคนก็จับตามอง เพราะว่ามันไม่มีรูปคู่ใน ไอ จี ของทั้งคู่ ไม่ได้เข้ามากดไลค์ไม่ได้เข้ามากดคอมเมนต์อะไรกันแล้ว จนกระทั่งล่าสุดค่ะ คุณบอยวันบันเทิงก็ได้อ้างอิงแหล่งข่าววงใน ก็คุณบอยเนี่ยยืนยันว่าถ้าเรื่องนี้ไม่จริงเนี่ยจะไม่ออกมาพูดเลย แต่อันเนี้ยเช็คแล้วว่าชัวร์และสามารถพูดได้ และก็ได้ไถ่ถามคนใกล้ชิดกับทั้งสองฝ่ายแล้วว่า ขอออกมาพูด ออกมาเคลียร์ให้ชัดได้ไหม
อืม
เพราะว่าคนก็อยากรู้เรื่องนี้จริงๆนะคะ ก็เนี่ยแหละก็บอกว่าทั้งคู่ได้ยุติความสัมพันธ์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นการจากกันด้วยดี ไม่มีเรื่องมือที่สามแต่อย่างใด ก็ต้องบอกเลยว่าข่าวเนี่ยสร้างความตกใจกับแฟนๆเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับข่าวการเลิกราของปรางและโต้งเนี่ยทำให้เกิดแฮชแท็กโต้งปรางติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไทยในทันที ก็เรียกว่าเป็นอีกคู่รักคู่หนึ่งที่หลายคนก็รู้สึกเสียดายค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาคบกันมาตั้งสิบปี แล้วก่อนหน้านี้ เขาเคยเลิกลากันไปครั้งหนึ่ง ห่างกันไปถึงสองปี แต่แล้ววันหนึ่งอ่ะ มันก็ไม่รู้ว่าฟ้าลิขิตหรือเปล่า ทำให้ทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณโต้งอ่ะ แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ทักกันนะคะ เพราะว่ามันก็คงกระอักกระอ่วนใจ ไม่รู้ว่าจะทักยังไง คุณปรางเองกลับมาถึงบ้านมานั่งคิดทบทวน เสียใจเหมือนกันนะ เดินสวนกันแล้วไม่ทักเขา เขาจะว่าอะไรหรือเปล่า ก็เลยแบบส่งแมสเซจไป บอกว่าขอโทษที่ไม่ได้ทัก คุณโต้งก็ตอบกลับมาบอกว่าไม่เป็นไร เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเหมือนกัน เอาเป็นว่าถ้ามีเวลามาทานข้าวด้วยกันหน่อยได้ไหม ก็ทั้งคู่ก็เลยได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้รู้สึกว่าเออเราก็ยังรักกันอยู่ แล้วก็เลยกลับมาคบหาดูใจกันอีกครั้งหนึ่ง จนกระทั่งเนี่ยค่ะล่าสุดก็เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะคะ คุณโต้งก็คุกเข่าขอคุณปรางแต่งงานที่อเมริกา หลายคนโอ้ก็ตื้นตันใจมาก เพราะว่าชื่นชอบคู่นี้ แต่ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยก็มีข่าวออกมาว่าทั้งสองคนห่างๆกันไป เอ๊ะมันมี วี่แววไม่ค่อยดีเกิดขึ้นแล้วค่ะจนกระทั่งเนี่ยแหละคุณบอยก็ออกมา confirm ว่าทั้งสองคนยุติความสัมพันธ์กันจริงๆนอกจากนี้นะคะแฟนๆก็ยังพร้อมใจกันส่งกำลังใจดีๆให้กับทั้งสองคนให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ย่ำแย่นี้ไปให้ได้พร้อมๆกับแรงเชียร์ให้ปรางกับโต้งนั้นกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งเพราะเมื่อเข้าไปย้อนดูภาพต่างๆคลิปต่างๆใน อินสตาแกรม ของทั้งคู่เนี่ยนะคะต้องบอกเลยว่ามันมีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีแต่ความทรงจำดีๆระหว่างสิบปีที่ทั้งคู่เดินทางมาด้วยกันนะคะมันคือทุกช็อตมันคือความผูกพันก่อนที่ปัจจุบันจะมีข่าวเลิกรากันออกมาทั้งนี้ทั้งนั้นเชื่อว่าอีกไม่นานทั้งสองคนอาจจะออกมาพูดถึงความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็การยุติความสัมพันธ์ที่เขาได้ตกลงกันแล้วว่ามันมันต้องเป็นอย่างนี้แหละก็ต้องเคารพการตัดสินใจของทั้งสองคนแต่ก็มันต้องให้เวลาเขาหน่อย
อืม นะก็ต้องให้เวลาอย่างที่อย่างที่คุณบอยวันบันเทิงบอกว่าน่าจะมีการตกลงที่จะแยกทางกันยุติความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะมิถุนาที่ผ่านมาก็หลายเดือนแล้วแหละจนทั้งคู่รู้สึกว่าอ่ะต้องให้เวลากับตัวเองคุณปรางก็ไปเที่ยวแบบมีแบบโอเคแหละภายใต้ความยิ้มอ่ะเราก็จะโอเคเราก็ยังให้กำลังใจนะคะแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยๆเขาก็ให้เวลากับตัวเองได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องของคนสองคนมันมีอะไรหลายๆอย่างนี่ขนาดแบบ
อืม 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 รายละเอียดมันเยอะ
กลับมาอีกรอบก็ยังโอเคยังแบบยังไปต่อไม่ได้แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะหลายๆคนเดินต่อได้นะคะต้องให้เวลากันตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้กำลังใจเพราะก่อนหน้านี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วฝันยังเอามาเล่าอยู่เลยในรายการเรานี่แหละคลิปที่คุณโต้งเนี่ยลงสตอรี่
ใช่ ใช่ใช
เราก็ลุ้นให้กำลังใจไงว่าเฮ้ยขอให้เป็นการแบบงอแล้วงอแล้วโอเคคืนดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอ่ะหลายคนก็บอกว่าเป็นคลิปแบบจากลาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
่ โอ้
ก็ไม่เป็นไรค่ะให้กำลังใจกันต่อไปนะคะหลายๆคนจากลากันวันนี้ไม่ใช่ว่าในอนาคตเราจะกลับมาเป็นเพื่อนหรือเป็นอะไรนะคะเป็นแบบเป็นเพื่อนจริงๆบางทีอ่ะมิตรภาพมันอาจจะยาวนานกว่าก็ได้
ใช่
นะเรายังเป็นคนที่ห่วงใยกันเสมออะไรอย่างนี้ได้เสมอนะคุณผู้ชมก็นี่แหละค่ะชีวิตเนาะ
เออ
บางทีมันก็เป็นเหมือนละครหรือบางทีมันเกินกว่าละครก็มีคุณผู้ชมเราก็ทำได้ดีที่สุดเราก็ให้กำลังใจเขานี่แหละค่ะ
ใช่เหนือสิ่งอื่นใดคืออย่าไปตัดสิน
อืม
อย่าไปตัดสินพวกเขาเหล่านั้นเราก็ต้องให้กำลังใจกันเพราะว่าดาราก็มนุษย์นะคะ
อืม
มีเนื้อมีเลือดมีเนื้อมีชีวิตมีความรู้สึกเหมือนกันบางทีเขาเองเขาก็ต้องให้เวลากับตัวเองในการที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งรวมไปถึงการออกมาพูดเพราะว่ามันก็อาจจะกระทบความรู้สึกของใครหลายๆคนก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันแล้วก็การที่เขาตัดสินใจแบบนี้มันก็น่าจะดีที่สุดแล้วเพราะบางครั้งความสัมพันธ์ที่อยู่ในฐานะคนคบหาเป็นแฟนกันกับการมองไปข้างหน้าว่าเราจะเป็นครอบครัวเดียวกันน่ะ
มีหมด อืม ค่ะ อืมอืม
บางทีพอไปถึงจุดนั้นแล้วมันอาจจะไม่ใช่
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเลือกเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์ณตอนนี้น่าจะดีกว่าเนอะ
อืม เนาะอย่างพี่เอบอกก็จริงบางคนเป็นแฟนได้แต่ว่ายังไม่ยังไม่โอเคที่จะเป็นพ่อของลูกใช่ประมาณนี้นะถ้าเรามองไม่ตรงกันปุ๊บเนี่ยนะคะมันก็
เป็นครอบครัวแล้วไม่น่าได้ อะไรแบบนี้ เป้าหมายเป้าหมายไม่เหมือนกันก็จบแล้วอ่ะ
ไปต่อไม่ได้ เออ ค่ะนะคะ
อืมนะ